สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการมี Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้การจะมารีวิวสกินแคร์บำรุงผิวกายนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีออร่ามีสุขภาพดีอีกทั้งยังหอมหวนเย้ายวนใจอีกด้วยนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ผลิตและจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยของเรา แล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานมากเลยนะคะ จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ Citra Thai Aura Perfume Body Gel นะคะ โดยทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเจลน้ำหอมบำรุงผิวกายนะคะ เมื่อทาลงไปบนผิวเรานะคะ ก็จะซึมซาบเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อีกทั้งเนี่ยเขายังใส่หัวน้ำหอมที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยที่เราแบบคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ อีกทั้งเนี่ยเขายังมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์แล้วก็วิตามิน B3 นะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความออร่าสว่างใสดู bright สุขภาพดี คือแบบครบองค์จริงๆ โดยซิต้ารุ่น Thai Aura Perfume Body Gel นะคะ เขาก็มีอยู่ด้วยกัน 3 กลิ่น 3 สี 3 สไตล์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่นแรกตัวนี้นะคะ เป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel Double Delight Rose นะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เขาได้รับ inspire มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าขวดของเขาเนี่ยจะมีหมู่มวลดอกไม้นะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ คือการก็ไม่เคยไปอะ ที่มันเป็นทุ่งหญ้าขั้นๆขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยก็คือการเข้าใจเลยนะว่าเขาอะแบบมีแรงบันดาลใจมาจากที่นี่จริงๆนะคะ เขาถึงแบบสื่อออกมาแบบหน้าขวดได้สวยขนาดนี้อะ คือแบบดีมากๆอะ ขนาดหน้าขวดนะเนี่ย อีกทั้งนะคะ เจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะใส่แบบความหอมอะที่เป็นดอกกุหลาบพันธุ์ที่แบบว่าหอมที่สุดอะ โดยเขาอะเขียนเอาไว้หลังขวดนะว่าประหนึ่งกลิ่นดอกกุหลาบผสานยอดน้ำค้างยามเช้าบนยอดดอยเชียงใหม่ คือแบบว่าเขาให้ inspire มันแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้แล้วเราต้องแกะดูนะคะว่ามันจะหอมขนาดไหนอะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน <laughs> พูดมากไปนะคะเนี่ย คืออยากจะบอกว่าการก็ยังไม่ได้ลองใช้เลย <laughs> คือแบบว่าได้มาแล้วแบบต้องรีวิวแล้วล่ะ ณ จุดๆนี้ นี่นะคะ เราก็จะมาแกะให้ดูสดๆเลยนะคะ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นเจลใสๆนะคะ แล้วแบบแต่มันก็ไม่ได้ใสมากนะ ก็คือมันจะมีแบบความเป็นสีชมพู โคตรหอมจริงๆ หอมแบบผู้ดีอ่ะ นี่นะคะเราก็จะทาลงไปบนผิว ซึมไวมากนะคะ คือแบบ หอมมาก มันหอมแบบ อยู่ในหมู่มวลดอกไม้อะ หอมแบบ เป็นหอมที่ดอกกุหลาบที่แบบ มันไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน เอาจริงๆ หอมแบบผู้ดีนะ ไม่ได้แบบหอมแบบสดชื่นนะ คืออันนี้ยังไม่ได้รู้สึกแบบหอมสดชื่น แต่รู้สึกแบบหอมแบบผู้ดีอะ คือแบบ เฮ้ย มันดูแบบ ดูแพงอะ โอเคอะ โอเคจริงๆนะคะ คือแบบมันเหมือนอยู่ในแบบ หมู่มวลดอกไม้ที่มันมีความเป็นผู้ดี จริง ถือว่าโอเคนะคะตัวนี้ หอมหอม แต่ว่ามันไม่ได้หอมถึงขั้นที่ว่า เปิดมาแล้วแบบตุ้ม อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คือมันหอมแบบ อ่อนๆละมุนละมุน แต่มีความแบบเป็นผู้ดี ในหมู่มวลดอกไม้ คือฉันเป็นที่หนึ่งของดอกไม้อะ คือจะพูดยังไงดี แต่ว่ามันหอมแบบนั้นอะ แต่หอมจริง หอมจริงนะคะ คือยอมรับแล้วก็ซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะเลย โอเคเลยอะ และจากเมื่อกี้นี้นะคะ เราไปสู่ภาคเหนือกันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ ที่คนกรุงเทพใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เราก็ถึงนะคะ นั่นก็คือ เขาใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะก็จะให้รูปลักษณ์ในโทนขวดส้ม กลายว่ามันออกส้มๆนะ อีกทางนะคะก็จะเห็นว่านี่มีภูเขานะคะ ก็คือเขาใหญ่ก็จะต้องมีภูเขาแน่นอนนะคะ แล้วที่เขาใหญ่นะคะ เขาก็จะปลูกพวกดอกไม้นานาชนิด แล้วก็ไปถ่ายรูปไง คือสวย คือดูดีนะคะ ก็แบบว่า เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเนาะของเขาใหญ่ค่ะ โดยเจ้าตัวเนี้ยเขาให้หัวน้ำหอมเนี่ยเป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ คือการก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมที่เขาใหญ่เนี่ยเขาถึงให้ inspire เป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังขวดกัน เขาบอกว่าตัวเนี้ยจะมีความหอมหวานแบบกลิ่นลิ้นจี่สด ประหนึ่งคุณไปสัมผัสความสดชื่นบนไร่ลิ้นจี่ ที่เขาใหญ่ โอเค แสดงว่าเขาให้แรงบันดาลใจว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังเดินทางไปเขาใหญ่ ที่เดินทางไปที่ไร่ลิ้นจี่ แล้วลิ้นจี่นั้นก็คืออยู่บนเขาใหญ่ โอเค มันก็เหมือนกันคำเดียวกัน <laughs> เอาเป็นว่าเราเปิดฝา แล้วก็ลองใช้เลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะสีของเขาก็คล้ายๆกับเจ้าตัวเชียงใหม่เลยนะคะ แต่ตัวนี้มันจะออกเป็นแบบส้มๆมากกว่า โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นลิ้นจี่ที่ชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้แอบคล้ายซิต้าตัวเก่าอะที่เขาออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะที่มันเป็นแบบเจลใสๆแบบนี้เหมือนกันน่ะ คือการว่ามันมีความคล้ายนะ เจ้าตัวเนี้ย แต่หอมหอมดีนะคะ หอมสดชื่นดีนะคะ ค่ะ แล้วการก็นำไปสู่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปการก็จะนำไปสู่ ภาคใต้กันค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel Deep Sea Algae โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะมีความแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขามีส่วนผสมของวิตามิน E นะคะ ซึ่งใน 2 ตัวที่การกล่าวมา ก็คือไม่มีส่วนผสมของวิตามิน E เลยนะคะ อีกทั้งเจ้าตัวนี้ได้ inspire มาจากจังหวัดกระบี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าแห่งน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวการจะอ่านหลังขวดให้ดูนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือแบบเขาใส่ส่วนผสมอะไรนะคะ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจอะไรของจังหวัดกระบี่นะคะ เขาถึงได้ทำขวดนี้ออกมา ค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นสูตรที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยฉ่ำโกลว์นะคะ อีกทั้งเจ้าตัวนี้นะคะ เขายังมีคุณค่าของสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเย็นสดชื่น แล้วก็มีความชุ่มชื้นฉ่ำตลอดเวลานะคะ โดยเขาเนี่ยบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลิ่นอายของทะเลนะคะ ประหนึ่งความสดชื่นของละอองทะเลกระบี่พัดผ่านผิวคุณโคตร <laughs> คือแบบโอเคนะคะ คือต้องยอมรับเลยนะคะ คือคนคิดโคตรเก่งอะ <laughs> ที่จะทำให้แบบว่าจินตนาการเราไกลขนาดแบบ เฮ้ย สุดโต่งจริงๆนะคะ คือยอมรับจริงๆนะคะ คือเก่งมากอะ เอาจริง คือการอ่านแล้วการก็ยังแบบชอบในความแบบ entertain ของเขาอะ คือจะพูดยังไงดีอะ ชอบในความที่แบบจินตนาการของเขาอะ imagine อะ <laughs> คือดีมาก แน่นอนนะคะ ตัวนี้มีความแตกต่างจากเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ น้ำเจลของเขา โอเค ตัวนี้การมีความรู้สึกว่าจะแอบมีกลิ่นวิตามิน E เด่นขึ้นมานะคะ ตอนที่ดมไปครั้งแรกนะ ตัวนี้นะคะคือหอมแบบผู้ดีนะคะ แต่ว่าคือไม่ได้หอมแบบกลิ่นอายของความเป็นไทยสักเท่าไหร่นะคะ มันจะหอมไปแบบแนวแบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้มากกว่าฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสรรพคุณแล้วก็คุณประโยชน์ของเขาก็คือมันเป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยอะเนาะ โอเค เป็นกลิ่นอายของความเป็นไทย นำไปสู่สากลโลกนะคะ คือแบบโอเคตัวนี้ชนะเลิศทุกคน อีกทางนะคะ 3 ตัวนี้ที่การทาไปนะคะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ กลิ่นจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นกลิ่น Lychee จังหวัดเขาใหญ่นะคะ อุ๊ย เขาใหญ่ไม่มีจังหวัด อันนี้นะคะเป็นเขาใหญ่นะคะ หรือว่าอันนี้นะคะจะเป็นจังหวัดกระบี่นะคะ คือทั้ง3ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีตัวไหนเลยที่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่ว่า มาถึงณจุดๆนี้นะคะ การก็จะต้องเลือกนะคะว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่การชื่นชอบแล้วก็แบบว่ารู้สึก ทาแล้วใช่สำหรับการ การก็อยากจะบอกว่า นะคะ วันนี้พูดมากมากเลยนะคะ ไม่รู้กินอะไรเข้าไป ค่ะ ตัวที่การแบบว่า รู้สึกว่ามันใช่อ่ะ การจะขอเลือกแล้วนะ ทุกคน นี่เลยนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ โดยเจ้าตัวจังหวัดกระบี่นี้นะคะ ที่การชื่นชอบเลยนะคะ คือการนะชอบตั้งแต่หลังจากที่ได้อ่านด้านหลังของเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอะได้ให้รายละเอียดที่แบบ น่าติดตามแล้วก็คือแบบว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาพูดก็คือ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลิ่นอายของคลื่นทะเลนะคะ ที่ประหนึ่งความสดชื่นดังละอองของทะเล กระบี่ที่พัดผ่านเข้าถึงผิวเรานะคะ คือแบบว่าแค่อ่านแค่เนี้ยก็แบบ ฉันอยากจะใช้ เจ้าตัวนี้แล้วอะ <chuckles> แล้วหลังจากที่เปิดฝาใช่ไหม แล้วก็แบบว่า บีบเจลของเขาออกมาแล้วก็ ดมนะคะ แล้วก็ทำการ ทา คือเจ้าตัวเนี้ยจะมีความต่างจากตัวอื่นนะคะ คือเจ้าตัวนี้การมีความรู้สึกว่า มันให้ความชุ่มชื้นได้มากกว่าตัวอื่นนะ เพราะว่าอีกอย่างอ่ะเขาอาจจะมีวิตามินอ e ผสมอยู่ด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อีกทั้งอะความหอมอะ มันหอมสดชื่นนะคะ คือหอมแบบ สบายใจเย็นใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เลือกเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่คิดว่า เหมาะกับตัวการมากที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจเจ้าตัว Citra Thai Aura Perfume Body Gel ทั้ง 3 ตัว 3 สี 3 กลิ่น 3 สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาได้นะคะ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ และตอนนี้นะคะ ที่ร้านวัตสันนะคะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ 3 ขวดนี้ราคา 299 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือตกขวดละไม่ถึง100อะ คือถูกมากๆเลยนะคะ คือได้มา 3 กลิ่นเลยอะ แต่ถ้าจะซื้อเดี่ยวๆนะ ก็คือราคา 139 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อ 3 ขวดคุ้มกว่า ก็รีบไปซื้อหากันได้นะคะ ที่วัตสันเขาก็ ยังไม่หมดเขตนะคะ 299 บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ไปลองซื้อกันมาดูนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าใช้เจ้ากลิ่นไหนแล้วรู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกใช่ ที่เป็นตัวคุณนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ช่องการมี่ Channel คงต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆใช้เจ้าตัว Citra นะคะ แล้วก็ชอบสีไหนกลิ่นไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาเม้นบอกใต้ล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องการมี่ Channel ด้วยการกดถูกใจนะคะ แล้วก็ติดตามกันไว้นะ บ๊ายบาย